นั่นมันอะไรอ่ะ แข่งฟุตซอลชิงเงินรางวัลสามแสนบาท
เป็นผู้หญิงจะมาเล่นบอลได้ไงอ่ะ
เป็นผู้หญิงแล้วผิดตรงไหนทำไมจะเล่นบอลด้วยไม่ได้
นี่เราแพ้เพราะพวกเธอเลยนะเนี่ย เล่นโคตรกากอ่ะ
เฮ้ยจะด่าเพื่ออะไรเนี่ยตัวเองไม่ทำอะไรในเกมเลยขอออกจากทีมนะ
เฮ้ย รับสมัครทีมฟุตบอลโรงเรียน
ยิงลูกโทษชนะพวกเราได้อะเดี๋ยวเราให้เข้าทีมเลย
เรารับคำท้า
ฝีมือดีซะด้วย
เฮ้ยฟิน
อ้าว
ไปไปกัน วันนี้มาไวจริงๆ ขอให้ได้ซ้อมสักที
ถ้าไม่ได้ก็ดูคนอื่นก็ได้เผื่อจะได้ทักษะดีๆมาใช้บ้าง
ใช่ แต่เบื่อแล้วดิ ที่มาแล้วอดเล่นทุกทีอะอีกแล้ว มาทีไหนก็มีคนแย่งสนามทุกที ไม่เคยมาทันพวกนี้สักทีเลยอะ
เอาหน้าเนี่ยน่าจะเล่นเล่นต่อจากพรุ่งนี้แหละ
เออ
โอ้โหลาบูบูของแฮมน่ารักจังเลยเหมือนเจ้าของเลย
ขอบคุณนะ
อยากนั่งดูบอลกับพวกเราไหมเรามีขนมนะ
เอ่อ ไม่เป็นไรอ่ะ พอดีว่าเราจะไปซ้อมก่อนอ่ะ ขอบคุณนะ
น่ารักจริงๆเลยอยากเป็นลูกบอลเลย
เธอนี่มันร้ายจริงๆเลยนะฟิน ฟิน เราไม่อยากจะโม้หรอกนะ แต่เราว่าเรายังคงกว่าพวกนี้ทั้งทีมเลย
เราก็ไม่อยากจะโม้หรอกเราส่งดีกว่านั้นตั้งเยอะ
แต่ดูสุดหล่อของเธอดิ
เก่งแล้วสุดหล่อเอาใหม่เอาใหม่
เราทนดูไม่ได้ละ อยากลงไปเล่นเองอะ
งั้นไม่ขอเล่นกับพวกมันไหมล่ะ
พวกนั้นน่ะนะมันไม่ให้เราเล่นด้วยหรอก
อืม ไม่ลองไม่รู้
เธอก็ลองไปดูดิ เรารออยู่นี่นะ
ได้เดี๋ยวแฮมเราขอเล่นด้วยได้ไหม
อ๋อ ไม่อ่ะ <laughs>
เป็นผู้หญิงจะมาเล่นบอลได้ไงอ่ะ
เป็นผู้หญิงแล้วผิดตรงไหนทำไมจะเล่นบอลด้วยไม่ได้
เอ้า ก็ไม่อยากให้เล่นอ่ะ
บอกแล้วพวกนะชอบทำเป็นเหมือนเจ้าของสนามอ่ะ
น่าเบื่อไปหาอะไรกินกัน
ปะเฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะ แข่งฟุตซอลชิงเงินรางวัลสามแสนบาท
โอ้ยเยอะมากเลยนะนั่นน่ะ เฮ้ย ดูนี่ดิ
คืออะไรอ่ะ
ก็ไปรับสมัครแข่งฟุตซอลไงเขารับทีมผู้หญิงด้วยนะ
เฮ้ย จริงดิ
จริงดิ แล้วเรารู้ด้วยนะเขาจะได้แข่งกับทีมไหนอ่ะ
เจอทีมไหนอ่ะ
ก็ทีมผู้ชายใจแคบที่ชอบดูถูกผู้หญิงนั่นไง
เฮ้ยครั้งนี้ได้พิสูจน์ฝีมือแล้วอะดิ
แต่เรามีแค่สองคนนะ
เออลืมคิดเรื่องนี้เลย แต่ไม่เป็นไรหรอก หาคนแป๊บเดียวก็เจอละ เฮ้ย คนนี้เขาชอบออกกำลังกายทำหน้าเป็นนักกีฬาไปชวนดูไหม ไป เฮ้ย เอ้ย
พี่พี่พอมีเวลาว่างสักแป๊บนึงไหมคะ
ไม่ว่างอ่ะวิ่งอยู่
นั้นวิ่งไปคุยไปได้ไหมคะ
งั้นมีอะไรก็รีบพูดมาแล้วกัน
พี่สนใจเข้าร่วมทีมฟุตซอลของพวกหนูไหม
ไม่อ่ะ
พี่ชิงเงินตั้งสามแสนบาทเลยนะ
สามแสนสามแสนเลยเหรอ
ใช่
แต่ไม่เอาอ่ะเล่นฟุตซอลไม่เป็น
ไม่เป็นไรให้พี่เป็นประตูก็ได้
อืมไม่อ่ะกลัวเจ็บ
แต่หนูว่าโดนผู้ชายทิ้งเจ็บกว่านะโดนผู้ชายทิ้งเจ็บกว่านะ
อืมก็จริงงั้นไปก็ได้
Yes
ไป
Yes แต่ว่าขาดอีกหนึ่งคนอะ
พี่มีเพื่อนคนนึงเล่นเก่งมากชวนมาได้ไหม
ได้ได้
เอาเลย เอาเลย
ทำไมไม่รับอ่ะ
ก็กลัว ยกมาเพื่อ
เจ็บไหม
ก็ไม่เท่าไหร่
แล้วจะหลบทำไมอ่ะ มันไม่ค่อยเจ็บเนี่ย
โทษได้ไหมล่ะ
เฮ้ย ใครมาแย่งสนามเราวะ
เฮ้ย นี่มันผู้หญิงกลุ่มนั้นนี่หว่า
อืม
ไม่รู้เหรอวะว่าที่นี่สนามใคร
แย่งมัน นี่พวกเธอไม่รู้เหรอนี่สนามใคร
ก็สนามสาธารณะไงสุดหล่อ
สาธารณะ พวกเธอไปเล่นที่อื่นไป เรามีแข่งชิงเงินสามแสน
พวกเราก็กำลังซ้อมเหมือนกัน
เราก็ชิงเงินสามแสนเหมือนกันนั่นแหละ
พวกเราจะได้เงินสามแสนฟรีแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยเอางี้ปะล่ะ เล่นหนึ่งลูกใครชนะได้สนามเล่นป่ะ
เอาดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้
โอ้โห
มาไปยิงฉุบใครได้บอล
สุดใครได้บอลอ่าดีมากสวยเพื่อน
เออ จะได้ลูกไหนครับ
ลูกไหนลูกไหน
เฮ้ย สัญญาคือสัญญานะออกไปนอกสนามไป ไปไปไม่ต้องเสียใจ
โธ่ไม่ต้องซ้อมหรอกขนาดเนี้ย
ถ้านายอยากได้สามแสนนะ นายต้องซ้อม
โธ่แค่ผู้หญิงเอง
ซ้อมหน่อยก็ดีเว้ย
อืม
ไม่ตายหรอก
เออ
เอาปะ
ไปไปไป
ไปไปไปซ้อมกันดีกว่า
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเป็นไร
อย่ามายุ่งดิ
เฮ้ยนี่เป็นบ้าอะไรเนี่ย
นี่เราแพ้เพราะพวกเธอเลยนะเนี่ยเล่นโคตรกากอะ แล้วเนี่ยบอลมาต่อหน้าเธอเลยทำไมไม่รับอะ
ก็ไม่กล้า
ถ้าไม่กล้าเราจะมาซ้อมทำไมอะเสียเวลาไปเปล่าๆเลย
เฮ้ยกระดาษเพื่ออะไรเนี่ยตัวเองไม่ทำอะไรในเกมเลย
จะให้ไปเซฟหรือไงคิดหน่อยดิถ้ารู้ผลตั้งแต่ยังไม่แข่งอะแล้วเราจะเสียเวลากันทำไมอะมันก็ไม่ต้องลงไปแข่งดิ
ถ้าเธอยังทำนิสัยอย่างเงี้ยจะมีใครอยากอยู่กับเธอวะ ขอออกจากทีมนะ
แล้วฟิล์มไปไหนอะทำไมยังไม่มาอีก
ฟินบอกไว้แล้วว่าออกจากทีม
แล้วอย่างนี้เราจะสู้กันยังไง คนก็ไม่ครบ
เราจะสู้ด้วยกันเราจะชนะด้วยกัน No name
หนึ่งคน สองคน สามคน ฝั่งนู้นมีสามเองอะ
เออนั่นดิฟินอยู่ไหนอะ
ช่างมันเถอะไปลงสนามกัน
เออ
ไปไปดิไป Let's go
สฟ้าส่งมา
ขาดเราไปนี่โดนไปสองคะแนนเลยเนี่ย
ขาดตัวแบกไง
ความรู้สึกเบาๆไม่
ไม่ยังไม่มาตัก
ไปอออะไรกันตรงนี้
ไม่
อะไรอ่ะ
เออ
พวกเราก็ไม่เบานะเนี่ยสองต่อสองละ ชัยชนะเพียงแค่เอื้อม วันนั้นอะเราขอโทษทุกคนนะ ทุกคนก็ผิดพลาดได้อะแต่วันนี้เอาให้เต็มที่นะทุกคน
แฟรงค์นายเข้าใจยังทำไมต้องซ้อม
ยังมีอีกแผน หวานเจี๊ยบ
เอาแฟรงค์
เฮ้ยไหวป่ะ
ได้ได้โอ้
เป็นไงอ่ะโดนแค่ใบเหลืองแค่เนี้ย นี่แหละแผนเรา
สุดยอด
เดี๋ยวรอบหน้าดูนะ
เราว่าไม่ต้องมีกำแพงหรอกมันยิงไม่เข้าหรอก
ใช่
ไปออกมาเลยให้มันยิงเลย ยิงดิยิงดิ
เก่งว่ะ
ยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไหวปะไหวปะ โอ้ย เธอควรเป็นคนยิงนะ
เราขอโทษนะที่เราดูถูกพวกเธอ
พวกเธอพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกผู้หญิงก็เล่นบอลได้เหมือนกันอ่ะ
อืมดีใจด้วยนะ
เก่งมาก
ไป ไป
นี่ก็ใกล้จะวันแข่งแล้วเนี่ยแฮมก็จะมาป่วย สงสัยต้องหาคนมาเพิ่มใหม่แล้วแหละ
เออใช่ แต่ในโรงเรียนนี้แล้วไม่เห็นมีใครมีแววเลยนะ
แต่เราก็เห็นด้วยกับกรณ์นะดีกว่าไม่ทำอะไรอ่ะลองหาดูก่อนไหมล่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองไปติดใบประกาศดูแล้วกันเผื่อมีคนสนใจ
ไปครับ
ขอให้ได้เพื่อนร่วมทีมเจ๋งๆแล้วกัน
โดนัทยังไม่รู้เลยเมื่อไหร่ยูจะมี
ใครอ่ะหน้าคุ้นมาก
เหมือนจะเป็นเด็กใหม่อ่ะ
ไม่มีใครแล้วมามีเรามามาสิลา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  เฮ้ย รับสมัครทีมฟุตบอลโรงเรียนด้วยเหรอ น่าสนใจอ่ะ
เธอจะสมัครเหรอ
รู้ไหมเขารับแต่คนมีฝีมือน่ะเธอมีของอะไรบ้างล่ะ
เฮ้ยเราก็เก่งนะ เราเป็นนักกีฬาโรงเรียนเก่าเราอ่ะ
เฮ้ย
โม้ปะเนี่ย
เป็นนักกีฬากีฬาอะไรเนี่ย
ก็วิ่งสามขา
แต่เนี่ย เขารับสมัครทีมฟุตบอลนะเธอไปสมัครวิ่งสามขาไป ไปไปไปเราไปประกาศหาตัวสมาชิกต่อดีกว่า
ฉันจะต้องเป็นนักกีฬาทีมฟุตบอลให้ได้
เอาเอาเอาเฮ้ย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 ทำดีๆทำดีๆเอา
เฮ้ยดูผู้หญิงคนเมื่อเช้าดิ
เฮ้ย แล้วเขาจะตามมาทำไมอ่ะ
นั่นดิสงสัยไม่มีเพื่อน
เออช่างเหอะซ้อมต่อกันมา
ไป
เฮ้ยลีลาน่าสนใจดีนี่
เออ
ฟุกหรือเปล่าเนี่ย นี่เธออยากเข้าทีมฟุตบอลของพวกเราจริงๆเหรอ
จริงสิเราเข้าได้แล้วเหรอ
มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกต้องพิสูจน์ฝีมือกันหน่อย
พิสูจน์ยังไงอ่ะ
ฉันให้เวลาเธอหนึ่งอาทิตย์ไปฝึกยิงลูกโทษมาซะถ้าภายในหนึ่งอาทิตย์อ่ะยิงลูกโทษชนะพวกเราได้อ่ะเดี๋ยวเราให้เข้าทีมเลย
ได้สิเรารับคำท้า
เออว่าแต่เธอชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อซาฟา
โซฟาเหรอ
ไม่ใช่ โซฟี
มั่วซาฟา
มั่วกว่า
ถูกแล้ว พวกเธอน่าจะไปเปิดคณะตลกมากกว่าเป็นนักบอลนะ
เออจะว่าไปนางชื่อโซเล็กอะไรนะพวงแจนะเออเป็นไป ซ้อมบอลต่อ เฮ้ย อืม โซโล่เนี่ย
โซฟีเนี่ยเอาจริงเอาจังหน้าดูเลยแฮะ
เออฝีมือดีซะด้วย
เดี๋ยววันดวลก็รู้
อืม
ไม่รอดหรอก
นี่ก็ได้เวลาแล้วนะ เมื่อไหร่ซาฟาจะมา
สงสัยวันนั้นจะฟุกจริงๆแหละวันนี้เลยไม่กล้ามา
ใช่ใช่ สงสัยกลัวพวกเรา
เออ งานนี้หวานหมู
ขอโทษที่มาสายนะพอดีเราปวดท้องนิดนึงอ่ะ
โธ่หรือว่ากลัวเราจะปวดท้อง
พอดีท้องเราไม่ค่อยดีอ่ะ
โอเคใช่แล้ว
แล้วแบบนี้จะแข่งไหวไหมเนี่ย
พร้อมจ้า
หืมสงสัยจะเอาจริงอ่ะ
งั้นจะเสียเวลาไปเริ่มเลยดีกว่าไหมไป อ่ะเดี๋ยวจะมาอธิบายกฎกติกาแล้วกันกฎกติกาก็จะมียิงลูกโทษ แล้วก็ผลัดกันเป็นประตู ถ้าเธอทำแต้มสองในสามได้แล้วก็เอาเข้าทีมเลย
นี่เราต้องแข่งกับพวกนายทุกคนคนละหนึ่งรอบเหรอ
Yeah.
โหแฟร์สุดๆเลย
นี่คือการทดสอบถ้าคิดว่าไม่ไหวก็ยอมแพ้ไป
มาพร้อมแล้ว ไม่น่าประมาทเลย
กระจอกก็คือกระจอกกระจอกก็คือกระจอกกระจอกก็คือกระจอก โอ้พลาดได้ไงเนี่ยเซฟยังสวยอ่ะ
แค่นี้เหรอ
รับได้ไงอ่ะอะไรเนี่ยมีแววเป็นประตูนะแบบนี้
โอ้
เฮ้ย
อะไรอ่ะโดนมือไปแล้วอ่ะโอ้โห
โอ้โหทะลุมืออับดุลไปเลยอ่ะ
อ้าวอ้าว
อ่ะทีนี้ก็หนึ่งเท่าแล้ว ตุลา ต่อไปฝากที่เหลือด้วย
ได้เลยเพื่อน Let's go
นอนรับยังได้อยู่เลย
ลูกนี้ลูกสุดท้ายยากหน่อยนะอ้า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 
แน่ใจเหรอ
ลูกนี้ถ้าไม่เข้ามันก็พลาดเลยนะ ตุลาสู้ๆ
โอ้โห
เย้ รับได้
ลูกสุดท้ายแล้ว
อะไรของ
ตุลาเอ้ยยิงอะไรยิงบอลไม่ขึ้นเลย
เออ
ขอเข้าตรงกลางอ่ะ
ถ้าตรงนี้ตุลารับไม่ได้แล้วจบเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยถ้ารับได้ก็ตีเสมอ
มา มามา
อะไรอ่ะ ไม่ทันทำอะไรเลย
Yes เย้ ชนะ
โอ้ยอะไรอ่ะ
เล่นอะไรเล่นอะไรเนี่ย
ลูกเดียวเองอ่ะ
เนี่ยยิงเบา
อ่ะฟ้าฟ้า อ่ะนี่เสื้อเธอเอาไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมนะ
จริงเหรอ
โยโบ
เย้ขอบคุณมากๆเลยนะที่ให้แสดงฝีมือ
ก็เธอพยายามสักขนาดนี้ใครจะไม่ให้เข้าล่ะ
เออแต่ตอนนี้เราหิวแล้วดิ
เลี้ยงอะไรดี
อะไรก็ได้
ไม่ใช่หมายถึงเธอเธอต้องเลี้ยงพวกเรา
ใช่ ก็เป็นเด็กใหม่อ่ะก็ต้องเลี้ยงป่ะ เอางี้ไหมล่ะเดี๋ยวไปปิ้งย่างต่อด้วยติมแล้วไปปาโป่งกันที่งานวัดไปปะ
ไปทำไมเนี่ยไม่ไปหรอกบาย
เฮ้ย
เอาเฮ้ยปิ้งย่างเอามา
เรามามีเรามาเอามาสิลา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  ลืม
เธอจะสมัครใหม่เหรอ
เฮ้ยเราเก่งนะเราชนะเลิศกีฬาสีกับลง เฮ้ยเราเก่งนะ เราชนะเลิศโรงเรียนกีฬาสีเก่าแล้วนะ เฮ้ยเราก็เก่งนะ เราเป็นนักกีฬาสีโรงเรียนเหล่าเก่า
มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ นี่ก็เถอะอยู่แล้ว
สงสัยวันนั้นจะฟุกจริงๆแหละวันนี้กลัวไม้สงสัยวันนั้นจะฟุกจริงๆแหละวันนี้ไม่กล้ามา
ยินดีต้อนรับสู่เข้าทีมนะเข้าคือละคือละคือละ
โหลาบูของแฮมน่ารักจังเลย
เอาใหม่ครับรูปเมื่อกี้แกมองกล้องแวบหนึ่ง
คลิปโล ผู้หญิงจะมาเล่นบอลด้วย คิดภาพไม่ออกเลยครับ
เอาใหม่
บอกแล้วพวกเนี้ยชอบทำเหมือนเป็นสนาม พี่คะ
พี่คะมีด้วย ไม่วิ่งต่อ
เออนั่นดิฟินอยู่ไหนอะ เอ๊ะแต่ช่างกันเถอะ
ชัยชนะอยู่แค่เพียงเอื้อมอยู่แค่เพียงเอื้อม
เพียงเอื้อมมื
กล้อง speed สามสองหนึ่งไป
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไรหัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ